เมื่อคุณไม่ตื่น คุณจึงไม่ได้ทำหน้าที่สามประการหลักๆที่มันหอยจี้พูดให้คุณฟัง เข้าใจไหมคะ พอเป็นอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็นั่งโทษฟ้าดินทั้งที่คุณทำเอง นี่คือสิ่งที่เฮยจี้ก็นะคะรักคุณด้วยใจจริงๆนะคะก็มาทบทวนเรื่องกระบวนการเหล่านี้เฮยจี้นะคะตกผลึกในเรื่องราวของการที่นะคะว่าจิตแต่ละจิตทำงานยังไง มันใช้เวลาพอสมควรเลยนะ ใช้เวลาพอสมควร เพราะว่าไปนั่งฟังนะคะบรรดาโค้ชครูหรือผู้ที่ตื่นรู้ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มานั่งอธิบายแบบที่มันเทจี้อธิบายให้คุณฟังในค่ำคืนนี้นะคะ ดังนั้นน่ะวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มันเทจี้มอบนะคะเป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับเราคนที่มาฟังอย่างแท้จริง ก็ให้คุณได้รับประโยชน์นะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดแบ่งปันนะคะสำหรับคนที่นะคะปรารถนาที่จะนะคะให้ตนเองได้ตื่นรู้และ